สวัสดีครับเพื่อนๆผมบาสนะครับ และตอนนี้เราอยู่กันในคลิปเปลี่ยนอาชีพ Cardinal จ้า ก็ ในคลิปนี้นะเพื่อนๆทุกคนครับ เป็นคลิปที่ตัดมาจากไรเนาะฉันอาจจะมีจังหวะพูดตะตูตะขัดบ้างเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันใน เทศกาล ปีใหม่นี่เนาะ Happy New Year ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ อาจจะมีเสียงปุ้งปังปุ้งปังกันบ้างเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับเพื่อนๆที่มาดูคลิปเปลี่ยนอาชีพ Cardinal เนาะ เริ่มต้นนะครับผม เราก็ต้องเคลียร์ในส่วนของอันนี้ก่อนเลยนะครับเพื่อนๆทุกคนครับ Point ครับผม Point Skill นะครับ อัพ skill ที่จำเป็นต้องใช้ให้ครบนะครับผม ให้เรียบร้อยนะ เมื่ออัพเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะเริ่มกันเลยนะครับผม เราจะมาเริ่มกันที่หน้าโบสถ์เนาะ เมืองพอนเทรานี่นะผม เข้าไปได้เลยครับ เมื่อเพื่อนๆนะผมเข้ามาในโบสถ์แล้วนะผม ก็ตรงเข้ามานะครับ เข้าไปห้องอทำงานของหลวงพ่อนะครับ <laughs> เมื่อเพื่อนๆเข้ามานะครับผมอ๋อเราก็เจอคนเปลี่ยนอาชีพพอดีเลย เราก็จะคุยกับผมเป็นน่าจะเป็นเลขาของหลวงพ่อเนาะแต่ดูคล้ายๆกับหลวงพ่อทุกคนเลยนะครับ <laughs> เราก็คุยกับเลขาหลวงพ่อนะครับ เพื่อที่จะเริ่ม quest นั่นเองนะครับอ่ะก็คุยเลย เขาจะให้เรานะผมไปหาหนังสือสามจุดนะ นะครับผมที่แรกของเราเนี่ยก็คือพายอน ชั้นที่หนึ่งนั่นเองนะครับพายอน dungeon เนาะนะครับผมก็คือ map ซอมบี้นั่นแหละเพราะหลายๆคนน่าจะเคยผ่านการเก็บเวลที่นั่นมาอย่างโชกโชนอย่างแน่นอนเนาะหนึ่งในนั้นก็คือผมนะ <laughs> นะครับผมวิธีการไปเร็วที่สุดเนาะเพื่อนๆทุกคนครับก็คือกดดู world เนาะนะครับแล้วก็เลือกที่ dungeon ตรงนี้นะครับ ไปที่ชั้นหนึ่ง เลือกชั้นหนึ่งครับผมแล้ว move ด้วย World Blueprint Ticket not for sale นะผมคิดว่าเพื่อนทุกคนน่าจะมีกันหมดนะครับแต่ถ้ากรณีไม่มีเนี่ยก็เดินทางมาพายอนเนาะแล้วก็เดินเข้ามาสุดมาที่อีกแบบหนึ่งเนาะเพื่อเข้า dungeon นะครับอ่ะโอเคเมื่อเพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับให้เดินมาที่มุมซ้ายนะครับผมร่างของ map เนาะหรือถ้าเป็น numpad เนี่ยก็คือหมายเลขหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆนะผมแล้วก็จะเจอหนังสือนะครับที่เราต้องการเนาะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จำได้ว่ามีอยู่ตรงนี้นะ เมื่อกี้นี้ทำไมเราเดินไปเจออ๋อขึ้นไปแล้วนะเอ๊ะเมื่อกี้ทำไมมันไม่ขึ้น <laughs> ก็คุยกับหนังสือนะครับ เพื่อที่เราจะถูกว้าไปที่จุดถัดไปเนาะนะครับผมนี่คือหนังสือเล่มแรกนะครับ Book of Phantom เนาะนะครับคุย อ่า โอ้ยเราต้องไปเองอะเพื่อนๆทุกคนครับฉะนั้นเตรียมใบว้าไปด้วยนะสักสามใบนะครับเราต้องใช้ประมาณสามใบเนาะจุดถัดไปนะเพื่อนๆทุกคนครับคือ Orc Dungeon ชั้นที่หนึ่งเนาะเราก็ไปที่ Orc Dungeon ชั้นที่หนึ่งกันเลยครับ เมื่อเพื่อนๆไปถึง Orc Dungeon ชั้นที่หนึ่งเนาะก็เดินออกมาอ่า จุดเนี้ยเป็นจุดที่เมื่อก่อนใครเลี้ยงโฮมูลเนี่ย ก็มักจะมาปล่อยกันจุดนี้เป็นจุดที่ดีมากๆจุดหนึ่งเลยนะแล้วตัวผมเองก็มักจะมาปล่อยอยู่บ่อยๆเนาะและใครมาเก็บวิวที่นี่นะอย่าลืมมาเคลียร์ monster ตรงนี้นะมันชอบมากองกันอยู่ตรงนี้โคตรเยอะเลยนะ หนังสือมันก็จะอยู่แถวๆนี้แหละครับเพื่อนๆทุกคนครับ อืม ไม่เห็นขึ้นมาอ๋ออยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆทุกคนครับนี่นะ Book of Phantom เวอร์ชันที่สองเนาะคุยกับหนังสือนะครับ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องราวมั้งใครที่ไม่ใช่คนไทยหัวใจสคริปต์เนี่ยก็สามารถอ่านเนื้อเรื่องการเปลี่ยนอาชีพนี้ได้นะครับอ่ะจุดที่สองก็บอกว่าไปโอกาเทมเนาะนะครับ ที่ที่เราจะไปโอกาเทมนะเพื่อนๆทุกคนครับมันต้องเป็น map ที่มันเป็นที่เป็นมี Evil Dude อะ เออผมว่าอธิบายไม่ถูกว่ามันคือ map ไหนเนาะนะครับก็คือเรียกได้ง่ายคือเป็น map โบสถ์แล้วกัน เพื่อนๆก็ใช้กดดู world เนาะแล้วก็มาที่การเทมนะครับถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นที่นี่เนาะ เอฟ หนึ่ง นะครับนี่ ใช่ไหม เอ๊ะไม่ใช่นะ หรือว่าใช่เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนน่าจะใช่แหละมั้ง <laughs> โอ้ไม่ใช่นะเพื่อนๆทุกคนครับไม่ใช่แบบนี้นะ เราต้องเปลี่ยนที่อันนี้น่าจะเป็น map เรดิก อืม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ map Dark Peace นะครับ โอ้อันนี้ Under ไม่ใช่แล้ว อ๋อนี่เลยนี่เลยครับผม มันชื่ออะไรเนี่ย จี แอล Class นะนะครับผมเข้าไป Class ได้เลยครับผมจริงจริงๆเพื่อนๆน่ะง่ายมากกว่านั้นนะคือเพื่อนๆกดค้นหาตรงเนี้ย ว่า Evil อะครับ เนี่ยแล้วกดไปที่ Evil Dude อะครับ ก็จะเจอแล้วครับเนี่ย อ่าถ้าอย่างนี้จะง่ายที่สุดนะให้เลือกอันนี้นะอย่าเลือก A กับ B นะผมเนี่ยแล้วกด move ไปได้เลยครับ เราก็จะมาแบบนี้เนาะหนังสือนะผมจะอยู่มุมขวาบนเนาะหรือถ้าเรียกตาม numpad เนี่ยก็คือเลขเก้าเนี่ยนะผมตรงมาได้เลยนะครับ คือต้องบอกเลยนะครับว่าวิธีการเปลี่ยน Cardinal เนี่ยค่อนข้างจะรองรับคนเล่นสาย sup นะฉะนั้นเพื่อนๆที่เล่นสาย sup ไม่ต้องซีเรียสไปนะครับ เปลี่ยนไม่ยากนะเดี๋ยวเราจะมาลองดูแล้วกันเนาะถ้าเราไม่มี skill จูเด็กเราไม่มี skill เอ่ออโดรมัสเนี่ยเรายังสามารถ เปลี่ยน quest ได้ไหมเนาะนะครับผมโดยที่เราจะไม่ใช้อโดรมัสเราจะใช้เป็น skill เอ่อ Holy Light แทนแล้วกันเนาะนะครับ คุย โอ้เราต้องสร้างปาร์ตี้นะโอเค โอเค เอ๊ะ เราก็สร้างแล้วนี่ทำไมไม่คุย เฮ้ เกิดอะไรขึ้น อืม ปาร์ตี้เราก็สร้างอะไรอ่ะเรากด relock ตัวละครสักทีแล้วกันนะครับ อ่ะได้แล้วเราต้อง relock หนึ่งทีนะ โอเคก็คุยไปเรื่อยๆครับผมอ่ะเราจะได้ quest มานะผมจัดการ monster ใน map นี้นะครับ เป็นจำนวน เอ่อสามสิบตัวนะตัวอะไรก็ได้นะตัวอะไรก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องเป็น Evil Dude นะอ่ะเจอใครก็สามารถจัดการได้เลยเนี่ย Holy Light เราแรงมากเลยนะเราเราจัดการ monster ในนี้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับเนี่ย Holy Light ชิวๆเลยนะครับ ทีละตัวนะ จัดการไปเรื่อยๆนะผมสามสิบตัวนะเพื่อนๆทุกคนครับ ของที่ใส่คือเป็นเซตอ่าเป็นเซตเกสอะเนาะงบประมาณหกร้อยบาทนะอันนี้คือเป็นตัวบีอโดงบหกร้อยนะผม เก็บเวลสองร้อยไม่เป็นภาระตัวเองด้วยนะครับผมก็คือไม่ต้องจ่าย blue gem เยอะไม่เป็นภาระตี้เนาะก็ damage กำลังดีนะครับ เราไปเรา warp ไปใกล้ๆกับจุดที่เราจะไปด้วยแล้วกันเนาะจะได้เดินไปส่งได้เลยนะครับ ไปเลยอีกแค่สี่ตัวเอง นะครับ อืม ไกลแฮะ <laughs> นึกว่าจะใกล้ๆอ๋อมันเดินลงไม่ได้นี่นะ ต้อง warp ไปเองต้อง warp ไปเองแล้วแหละ ขอใกล้ๆหน่อยได้ไหมอ่ะโอเคเป็นเส้นตรง อ่ะโอเคครบแล้วนะครับผมสามสิบตัวเนาะแล้วก็กลับไปที่หนังสือนะครับ ไม่ยากเนาะใครเป็นบีซับก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะครับไม่ยากเลย เรียกได้ว่าเขาทำ quest มาเนี่ยเพื่อรองรับโดยเฉพาะเลยนะใครงบน้อยเนี่ยก็มาเล่นกันได้นะครับ พูดผิดพูดผิดสิต้องบอกว่าใครงบน้อยก็เปลี่ยนกันได้เนาะนะครับกลับไปที่หนังสือนะครับ ทีนี้เราจะไปสู้กับผีผ้าห่มเพื่อนๆทุกคนครับ <laughs> เราเดี๋ยวเราต้องไปสู้กับผีผ้าห่มนะซึ่งผีผ้าห่มเนี่ยมันมีเทคนิคพิเศษนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสาย damage เนาะนะครับ โอเคเราต้องสร้างห้องก่อนนะครับ พอได้คิวเราก็เข้าไปเลยเนาะเราจะไปสู้กับผีผ้าห่มนะเพื่อนๆทุกคนครับตัวเบลเลอร์เลยนะอ่ะคุยกับหนังสือก่อน สำหรับคนที่เป็นบีซับนะครับนี่นะตัวเบลเลอร์เลยนะครับ ซึ่งเราจะทำ damage เข้าทีละหนึ่งเนาะ แล้วมันก็มีเลือดเยอะมากเลย แต่ตีแรงเหมือนกันนะเนี่ย ระวังด้วยแล้วกันนะครับผมตีค่อนข้างแรงนะครับเนี่ย วันนี้เราจะไล่รีโนได้ไหมแต่มันมีความลับอยู่อย่างหนึ่งนะเพื่อนๆทุกคนครับเมื่อเพื่อนเมื่อผ่านเวลาไปสามสิบวินะมันมันจะเลื่อนเหลือหนึ่งเองนะ ฉะนั้นคนที่เป็นบีซับไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะเพราะว่าจะต้องสู้กับ monster แล้วยากไหมนะครับ ไม่ยากเลยครับ ชิวๆครับเพื่อนๆทุกคนครับ เนี่ยรอสามสิบวินะแล้วเลือดมันจะเหลือหนึ่งนะครับ อดทนรอสักหนึ่ง ก็ระหว่างนี้ไปดูนู่นดูนี่ก็ได้นะ ไปทำอะไรอ่าน Facebook Facebook นะครับผมได้หมดเลยนะสามสิบวิค่อยมาดูจอใหม่ <laughs> แต่ตีแรงนะไงก็ระวังด้วยกันนะครับ ถ้าสมมติคนเป็น damage เหรอคงจะเป็นอโดอโดมันทำโจมตี bundle น่ะได้สิบพิษเนาะ นะครับอ่ะโอเคเนี่ยพอภาษาสิบวิผ่านไปเนี่ย มันจะเลือดเหลือหนึ่งเนาะนะครับเราตี skill ทีเดียวปุ๊บหรือว่าตีโป๊ะเดียวเนี่ยมันก็ตายเลยเนาะเสร็จแล้วนะผมคุยกับหนังสือเราก็จะเปลี่ยนเป็นอาชีพ Cardinal แล้วนะครับ เรียบร้อยจ้า โอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมกับวิธีการเปลี่ยนอาชีพ Cardinal เนาะไม่ไม่ ต้องบอกเลยนะครับว่าไม่ยากเลยนะ นะครับผมแต่ก็หลายๆคนชอบแซวนะบอกว่าเป็นชุดเจนะเรื่องเป็นเศร้าให้ตายเถอะโอเคคลิปนี้ก็จะฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปนี้เนาะถ้าเพื่อนๆกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันเนี่ยจะขอบคุณมากๆเลยนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะ นะครับผมสวัสดีครับ